ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกๆท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาคนเดียวนะพี่ๆผมเนี่ยจะไปยังห้างของพี่ตั้มนะเหมือนเดิมเลยนะพี่ๆก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็น เจ้าผีอะไรสักอย่างพี่ๆแต่แกเนี่ยมาเงียบๆนะพี่ๆครั้งนี้นะผมก็ไม่รู้นะ ผมเนี่ยเลยจะกลับไปห้างของตั้มนะอีกครั้งนะว่า แกเนี่ยยังอยู่ไหมนะพี่ๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เอาขนมมาด้วยนะพี่ๆเอามา นั่งกินนะพี่ๆผมก็กล่าวว่าผมจะมานั่งกิน แล้วก็นั่งชมพวก แดดพวกลมอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆผมก็จะมา ดูครับว่าแถวๆเนี้ยบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะพี่ แล้วก็นะครับพี่ๆก่อนไปชมคลิปนี้นะผมนะฝากพี่ๆนะฝากไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจให้ผมเลยนะซึ่งเป็นเพจ Lek เดินในป่านะพี่ๆ ก็ฝากติดตามเลยนะส่วนใครอยากคุยกับผมทางไลน์เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะ ก็ได้พี่ๆ ไว้ไปเจอกันในคลิปครับ พี่ๆครับ ระหว่างที่ผมเนี่ยเดินทางได้สักพักนะ รู้สึกเหมือนได้ยินเป็นเสียงของ คนป่าเปล่าไม่รู้นะเฮ้ยพี่ๆได้ยินหรือเปล่าครับ มันเป็นเสียงคนป่านะพี่ ไม่แน่ใจนะว่าผมมาคนเดียวเนี่ยหูแว่วหรือเปล่านะ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะพี่ๆเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะ ก็ ถึงเวลาที่ ใกล้จะมืดแล้วนะพี่ๆผมเนี่ยกล่าวว่าจะนั่งถึงประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่มนะ แล้วก็จะกลับบ้านเลยนะพี่ เฮ้ย เหมือนเสียงมันอยู่แถวๆห้างของพี่ตั้มนะพี่ ต้องระวังระวังตัวหน่อยนะ เราเราเนี่ยค่อยๆแอบไปดูกันนะพี่ๆว่า เป็นเสียงอะไรกันนะ พี่ ซึ่งตอนวันนี้นะผมเนี่ย จะไปอีกฝั่งนะปกตินะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะมาอีกฝั่งหนึ่งของ ห้างของตั้มนะพี่ๆเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ย มาปุ๊บนะเจอเลยนะผมก็ ไม่รู้นะผมจะมาด้านนี้ไว้ก่อนนะ มาดักทางไว้ก่อนนะ เพราะว่าได้ยินเสียงอะไรตั้งแต่มานะพี่ ไม่แน่ใจนะว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะ ตอนนี้เนี่ย ก็มาอยู่หน้าปากทางของห้าง ห้างของพี่ตั้มแล้วนะพี่ ซึ่ง ครั้งนั้นนะที่ผมเนี่ยได้มาป่านะพี่ๆโดนเต็มๆเลยนะนี่นะ พี่เห็นหรือเปล่าครับหลัง หลังแตนว่าพี่ผมจะซูมให้ดูนะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะเดี๋ยวโดนนะ นี่นะพี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยใครวะ เฮ้ย ใครครับ ขออนุญาตเรียกเลยนะพี่พี่เพื่อนแล นี่ ใครขึ้นมาอยู่บนห้างของตั้มอ่ะพี่พี่ ขออนุญาตนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาแย่งผมนั่งเนี่ยผมไม่ยอมนะพี่พี่ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ผมเพิ่งหายไข้นะพี่ เลยมาอัพคลิปให้พี่ๆมาได้รับชมนะ ขออนุญาตเรื่อง เปิดแล้ว พี่ครับ ใครครับเนี่ย เฮ้ย เปิดแล้ว พี่ เขาชวนผมมานั่งนะพี่พี่ ถ้าทางน้องคนนี้มันผมเคยเจอที่ไหนมาก่อนนะแต่ผมไม่แน่ใจนะพี่พี่ ผมจะลองค่อยๆเข้าไปดูนะ ใครนะพี่ ภูเขามันสูงมากเลยอะ พี่เหมือนแกน่ะ มาลองอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมจะลองคุยดูกับแกนะ นี่นะ แกชวนผมมานั่งเลยนะพี่พี่ ผมควรจะนั่งดีไหมครับ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะพี่พี่ เป็นเหวนะพี่พี่อาจจะ เนี่ยนะครับ มันจะตั้งกล้องไม่ได้นะพี่พี่เพราะว่ามันเป็นเนินนะพี่พี่ เห็นหรือเปล่าครับ มันเป็นเนินนะ ผมขออนุญาตหามุมตั้งกล้องก่อนนะพี่พี่ แล้วก็ผมจะค่อยๆเข้าไปพูดคุยกับแกนะ กลัวว่าแกจะทำอันตรายผมนะ เย็บไปเลย ไปเลย เดี๋ยวน้องอีซีอ่ะ นี่ไอ้โย พี่ครับ เหมือนแกนะชี้มาตรงขนมผมนะ มามวยเหรอ พี่ เหมือนแกน่าจะจะกินขนมนะ เย่มาเย่อองเลยเหรอเนี่ยมาอองสิ พี่ รู้สึกว่า สงสารแกเอามากๆเลยนะ ถ้าผมเนี่ยแบบปฏิเสธแกก็ มันจะดูไม่ดีนะพี่ เดี๋ยวผมนะจะเอาขนมให้แกกินนะ หมอคู่แล หมอคู่แล ไอ้โย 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 น้องแกจะเอาขนมนี่นะพี่พี่ อือ พี่น้องสิอ่ะ หรือโมบายอ่ะ อย่านั่งนะครับพี่พี่ เอาเลยเอาเลยพวกเอาเลยเอาเอาเอาละอะ เอาเลยเอา อย่าดูสิอ่ะ ดูสินะ นี่ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆนะ อืมเดี๋ยวเอา เอาละอะ พี่ผมก็ เอาขนมให้น้องแกนะกินนะพี่ รู้สึกว่าสงสารแกมากๆเลยนะ แกดูหิวโซเอามากๆเลยนะพี่พี่ ดูแล้วแกนะ น่าสงสารพอสมควรเลยนะ ผมเนี่ยอยากจะหามุมตั้งกล้องดีแล้วพี่ๆแต่ว่า แถวๆเนี้ยพี่ๆมันเป็นเนินนะเห็นหรือเปล่าครับ ไม่สามารถตั้งกล้องได้นะพี่ๆผมอะ ต้องหามุมดีๆนะ ผมขออนุญาตหามุมตั้งกล้องก่อนนะพี่ๆอองขั้วอองอองอะอืมอองออง ออง ก็บอกว่าให้น้องเนี่ยกินเยอะๆนะ เข้าไปใกล้น้องเนี่ยน้องหน้าคุ้นมากนะ ผมจะถามแกนะว่าแกจำผมได้ไอ้เหี้ยน้องอีซีเนี่ย น้องอีซีอ่ะ ไม่แน่ใจนะพี่แต่ผมจะจำน้องไม่ได้นะ เสือมันไม่เคยเจอน้องแกเลยนะพี่ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับพี่พี่ ขวเอว เอวเอว เยเอวเอว ยี่ชินบะบะ ขออนุญาตเดินขึ้นไปนะครับพี่พี่ ยูฮูเดือ ยูเดือ ผมเนี่ยชี้กล้องให้น้องแล้วพี่พี่ ให้แกเนี่ยดูนะ ผมจะสอนผมจะให้แกเนี่ยหวัดดีกล้องนะ เดี๋ยวขั้วโมเบเซโย เดี๋ยวโมเบเซโย อืมไป ไอ้โยน้องไม่มีเหรอ น้องไม่มีเลย น้องแกเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่พี่ น่าสงสารน้องแกเอามากๆเลย ควายเลยควายเลยพวก เบอร์ควายเบอร์ควายเบอร์ควายไอ้โย เราพ่อมาอยู่เกอเบอร์ควายอ่ะ เอาเลยกูอะไรอ่ะเอาอ่ะ ช่วยช่วยอุช่วยอุช่วย ผมก็บอกให้น้องแกน่ะกินน้ำนะพี่พี่โย อุช่วยอุช่วย เหมือนน้องแกน่ะจะแกะกินไม่เป็นนะพี่พี่ โย อุช่วยนะเขาโย你吃啥味啥些啊？嗯，啥味啥啥些啊？啥味呢？พี่ครับผมรู้สึกว่าในป่าเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยนะ ผมเนี่ยถึงกับเหงื่อแตกเลยนะพี่ๆเห็นไหมครับ อ๋องอยู่เถอะ ผมว่าผมเนี่ยจะไม่กินขนมแล้วนะพี่ๆผมเนี่ยจะให้น้องแกให้หมดเลยนะ อืม เดี๋ยวขั้วอยู่เพียงนะ เอาไว้อยู่เอามันนี่ไว้อืม เอาเลยเอามาอ่ะ ไอ้โยนะ นะองเบลนะนะมาโอเลยโยได้ โอละ นะเย่คู่เลย นะโอคู่เลย
Ừ.
โอ้
Ừ.
ใหญ่อ่ะ
Ừ.
พี่ น้องเนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะ น้องแกอยู่จากบนเขานู่นแล้วก็ลงมานี่นะพี่พี่ ผมเนี่ย รู้สึกว่าคุ้นชินกับบุคลิกของน้องมากเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจนะ ว่าใช่หรือเปล่านะพี่พี่ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยจำกันได้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมเนี่ย ไม่แน่ใจนะพี่พี่เพราะว่าผม ไปช่วยหลายคนมากเลยนะพี่พี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปหาแม่ลูกอ่อนต่อนะพี่พี่เพราะว่า รู้สึกสงสารแกมากเลยนะ แหละ อโย อโย อโยน้องไซกุโทรศัพท์ กูเบอร์ โทรศัพท์ กูเบอร์แล้วนะ อืมอืม สมัยเวลาเอออ๋องสวยเดียว สวยเดียวอ๋องอ๋องอ่ะอ่ะ อ๋องเลยพวก อ๋อน้องเบลเหรอ พี่น้องแกอิ่มแล้วนะ เมื่อก่อนอ๋องบะหมี่เหรอ โอ้พี่พี่ เมื่อเช้าแกไม่ได้กินข้าวเลยนะ แกบอกว่าขนมเนี่ยแกน่ะยังหิวอยู่นะพี่พี่แต่ว่าแกน่ะจะเก็บไว้กินนะนมูพออ่ะโอ้ พี่พี่เหมือนแกเนี่ยมีพ่อแม่นะไอ้ยนมันนีพ่อนมูนะพอชี อ๋อ ก็นะครับพี่พี่ แกเนี่ยบอกว่าจะเอาขนมเนี่ยไปให้คุณพ่อกับคุณแม่แกได้นะ คุณแลนมูพอนะโอ้คุณแหละ คุณรู้ อืม แกบอกว่าพ่อแม่แกเนี่ยอยู่บนเขานู่นเองนะพี่พี่ ผมขออนุญาตนั่งลงนะแต่ว่ากลัวพี่ๆเนี่ยจะไม่เห็นผมนะ ขอยืนขึ้นนะ เดี๋ยวชี้ทางชี้ทางช่องที่อ่ะ ชี้ทางชี้ทาง โยเดี๋ยวเด้อ เบอร์เบอร์สวัสดีครับ อืมเอาละ นี่นะน้องแกน่ะมีความรู้ออกมากๆเลยนะ ผมเนี่ย รู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่มีพิษมีภัยนะเพราะว่า น้องแกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีพิษมีภัยนะพี่พี่ดูจากสีหน้าได้เลยนะ แบบพวกถ้าเป็นสมิงแปลงกายพี่เราตามนะจะแบบคมกริบกว่าปกตินะพี่พี่ถ้าทำอันตรายนะแต่ถ้าเป็นสมิงบางตัวนะถ้าแบบมันไม่ทำอันตรายนะพี่พี่ มันอาจจะแบบ ไม่เหมือนกันนะพี่พี่ผมก็ อาจจะเป็นคนใจอ่อนนิดหนึ่งนะแบบ ที่สงสารหน่อยนะพี่พี่เพราะว่าเวลาเจอเนี่ย เจอพวกคนป่าอย่างนี้นะพี่ผมเนี่ยสงสารตลอดนะ ผมขออนุญาตเดินลงมานะพี่พี่ โอ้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  พี่พี่ เหมือนน้องแกน่ะจะขี้เล่นนะ เห็นหรือเปล่าพี่พี่ น้องแกเนี่ยดูเป็นคนขี้เล่นเอามากๆเลยนะ เฮ้อ พี่ เหมือนน้องแกเนี่ย จะขอบคุณผมนะผมว่าน้องแกนะผมน่าจะเคยเจอนะ ไม่แน่ใจนะผมนะเคยช่วยน้องหรือเปล่านะ เนี่ยน้องอย่าสีเหรอ เนี่ยเคยเด้อเหรอ เนี่ยเคยเด้อเหรอ นั่นแหละ ฮะ เนี่ยเด้อเลย ฮะ ให้กลับ เฮ้ยพี่พี่ เฮ้ย น้องบอกว่าให้รีบหนีไปก่อนนะ กลัวว่าจะได้รับอันตรายนะ ไม่หรอเมื่อกี้ เมื่อกี้โมบายหน่อยชี พี่ น้องบอกว่าให้ผมรีบหนีนะ เดี๋ยวเจ้าสมิงเนี่ยมันจะมานะพี่เยี่ยควยเดียวเลย น้องบอกว่าจะมาตัวหนึ่งแล้วก็มันจะมีบริวารอีกหนึ่งนะพี่พี่ ผมน่าจะต้องรีบกลับนะไอ้เนมารีแต่คุณแล เอาในท้องคุณลุงยาวเนื้อสาเมขี้อ่ะ ไอเนี่ย หลีกันลงอ่ะพี่ผมกลัวน้องได้รับอันตรายมากเลยนะ เบอร์น้องไม่นะ อืม ไอ้น้องมาถ่ายแล้วนะ พี่พี่ ผมน้องกลับนะน้องบอกว่าให้ผมเนี่ยรีบกลับนะพี่พี่ กลัวว่าสมิงจะมาทำอันตรายผมนะพี่พี่ พี่น้องแกไปแล้ว เป็นห่วงน้องมากเลยนะ แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งกับน้องมากนะเพราะว่าน้องแกน่าจะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่นะ ผมก็จะไม่รบกวนน้องนะ เฮ้ยถ่ายเหรอ พี่ ต่อนะไอ้เหรอไหนอะ เดือนสา น้องว่า ขอบคุณมากมากเลยนะที่น้องเนี่ยเลี้ยงผมไปก่อนนะพี่พี่ ผมว่าถ้าผมอยู่มืดน่ะเจ้าสมิงอาจจะมาทำร้ายผมได้นะ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะพี่พี่ ก็นะพี่พี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะ ก็นะพี่พี่เข้ามาในป่าเนี่ยเหงื่อเต็มตัวนะพี่พี่ท่วมหน้าเลยนะ แล้วก็เสื้อเนี่ยเปียกนะพี่พี่ นะพี่ ฝากพี่นะไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ให้ผมนะพี่พี่เพจ Lek เดินในป่านะพี่พี่ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ